ឋទ� gut ជំលិនចាយអី់ før m o n

यां वेशं धमरणामे तयां मे ओरणां काय ध्या मे ततयां वेदाम शरणं हाय ध्यामे तयां वेशं काम शरण ดัมยังบทหังกับปาริตังพโนมาเซบุญหังด้วสติสังฆาตตัวธรรมานังวิจโยตถาเวรียัปิติปัสสัิีบุญจังราจตถาปาเปรสัมมาทุเปรกบุญจังราสตเตสัพพะสินา

จนดาเทเรนตันเยวาปนาเปตวานาสัดรังสัมบวริตวาจาบาธาตัมหาวุธสิทานโสอิเตนะสัจวาเจนัสทิเตหุตุสัปพดาปาิมาเตจาบาธาตินันนัติมะเอสนัง